เหมือนเสียงใครไม่รู้อะ
เหมือนใครครับ สุดสวยสุดหล่อ ฮะ
เชียงราย
แล้วเคยปลูกผักไหมครับเนี่ย สุดสวย เคยไหม
มันต้องมีมุข กูว่ามีมุขแน่
โอ๊ย อด อดเลยครับ ว่าจะไปขอหอมสักหน่อย
นี่เป็นไง บอกแล้วมันมีมุข นี่
ขอโทษครับ เคยสระผมไหมครับเนี่ย เคยไหม
เนี่ย
เคยสระผมไหมครับ ตอบหน่อย
ทุกวันค่ะ
อ๋อ แสดงว่ารักผมใช่ไหมครับเนี่ย
มุกโคตรเสี่ยวเลยอ่ะพี่ชาย
ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวหน้าไหนครับ หน้าหนาวหรือหน้าร้อน
อะไร
อ๋อ
หน้าร้อนค่ะ
ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวหน้าร้อน แต่เธอขี้อ้อนน่ารักอะ
นี่ นี่ เอาอะ เย็ด เย็ด เนี่ย เป็นไง ผู้สาวให้หัวใจด้วย ผู้สาวให้หัวใจด้วย เห็นยัง
ฝากยูทูบนะครับ เข้าไปติดตามหน่อยนะครับ บ๊ายบาย
ครับพี่ชาย
บ๊ายบายครับ สุดสวยสุดหล่อ บ๊ายบายครับ
ครับ ครับ
บายครับ จุ๊บมั่ว